สวัสดีค่ะ พี่ๆพ่อพ่อแม่แม่นะคะ สวัสดี มื้อนี้กะวันที่ สิบสาม มกราเนาะค่ะเนาะ กะทางช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐกะสิได้นำอ่าแนวทางฮานอยนะคะเนาะมานำเสนอพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆนะคะ เป็นจั่งใดค่ะน้อยที่ผ่านไป แล้วก็อ่าเพื่อนบ้านนะคะ แนวทางเพื่อนบ้านที่ผ่านไปก็ได้โชคได้หมานกันไปแน่บ่ แต่พี่ๆเก่งอยู่แล้วล่ะ จั่งใดก็บ่พลาดหรอกบ่น้อยก็หลายนะคะเนาะ ก็มื้อนี้ก็คนกำแพงนะคะ ช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐก็ได้เอาแนวทางของพ่อมาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพ่อก็บอกว่า เอ่อให้บอก เอฟ ซี แน่ ตัวที่พ่อบอกว่าเด่นรองกันน่ะ ตัววิ่งอ่ะ มีตัวหยัง มีตัวใดก็ให้เอาในสามตัวเนี่ยค่ะ ดึงสามตัวเนี่ยออกมานะคะ แล้วก็มาจับ อ่า มาเบิ่งใส่กับ อ่า เลขที่พ่อจับคู่ให้ พ่อบอกงั้นนะคะ ให้แนะนำ อ่า วิธีลงทุนนะคะเนาะ แอดก็ อ่า จำคำพ่อมานะคะ เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์นะคะ ตัวเลขตัวดีเพิ่นสรรมาให้เฮานี่ก็แสดงว่าเพิ่นมั่นใจ เฮาก็เอามาแนะนำพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆนะคะเนาะ เท่าที่แอดอะสิเฮ็ดให้ได้นะคะ สิ แนะนำให้ได้ กะพอดีที่แอดบอกพี่ๆไว้ว่าสิมีแนวทางลูกศิษย์ของพ่อมาลงให้ พอดีน้องเพิ่นบ่อยู่นะคะเนาะ เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นโทรมาบอกว่าเอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวให้กลับมาก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ อ่า กะรอสักหน่อยหนึ่งนะคะเนาะ บ่ได้เอามาลงให้ก็เดี๋ยวพี่ๆสิว่า เออ บอกไว้คือจั่งบ่มีอิหยังแบบนี้แหละ ก็พอดีแอดก็บ่สบายนะคะ ช่วงปีใหม่ก็เสียงก็บ่มีเลยเจ็บคออยู่หลายมื้อ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว อากาศก็ร้อนด้วยนะคะ สำหรับจังหวัดกำแพงเพชรตอนเนี้ย อำเภอคลองขลุงนี่ โอ้โห ร้อน สำหรับรูปที่เอามาลงเป็นโปรไฟล์นี่ก็ เป็นหลวงพ่อ นะคะ วัดอารามหลวง หลวงพ่อพุทธชินราชนะคะ วัดใหญ่ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ สวยงามมากนะคะ แอดก็ได้ไปกราบขอพรหลวงพ่ออยู่บ่อยๆนะคะ ก็เลยเอามาลงให้ พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆได้ได้ชมนะคะ ภาพนี้เป็นภาพอยู่ใน อ่า พระอุโบสถของท่านนะคะ สวยมากค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แนวทางก็เช่นเคยนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขพ่อกันดีกว่านะคะว่ามื้อนี้มีน้อยหยังแน่ แนวทางเป็นแบบใด แล้วก็ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะก็ได้บอกพ่อไว้แล้วค่ะว่าประมาณวันที่สิบห้านะคะก็แอดก็ขอให้พ่อสรุปตัวเลขออกมาหน่อยๆเอาตัวเน้นตัวหนัก ที่ว่าพ่อมั่นใจมากๆอะมาฝาก เอฟ ซี ในเด้อพ่อพ่อก็รับปากนะคะเอาไว้วันที่สิบห้าแล้วก็คนกำแพงกะสิสัมภาษณ์พ่อนะคะมาลงช่องให้พี่ๆได้เลือกได้เบิ่งแนวทางกันนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อนะคะเนาะพ่อก็มีความฝันว่าอยากสร้างสำนักนะคะอยากสร้างสำนักก็แอดกันนี่แหละตั้งใจว่าสิซอยเหลือพ่อเต็มที่นะคะไปค่ะเอาไปเบิ่งตัวเลขของพ่อกันสำหรับแนวทางห้อยน้อยมือนี้นะคะโอ้ยเว้ากับผิดนะคะพี่ๆขออภัยมากๆเลยกะแนวทางมื้อนี้นะคะแนวทางมื้อนี้ค่ะเดี๋ยวเบิ่งกันชัดๆเลยนะคะเนาะเบิ่งกันชัดๆก่อนเดี๋ยวซูมหน้ากล้องแป๊บแนวทางมื้อนี้ก็มีแนวทางฮานอยนะคะแนวทางฮานอยของพ่อเสริฐนะคะมื้อนี้ก็มีอ่าวันที่สิบสามตอนเย็นนี่นะคะเฮ้ยหน้ากล้องบ่ค่อยนิ่งเลยอ่ามีเด่นนะคะเด่นสองนะคะพี่ๆพ่อๆแม่ๆคะเด่นสองรองศูนย์นะคะเด่นสองรองศูนย์แล้วก็ลูดบนกับสองกับศูนย์นะคะนี่แหละนี่แหละที่พ่อบอกว่าเออบอก เอฟ ซี ในเด้อว่าเด่นตัวใดรองตัวใดกันตัวใดให้ดึงตัวเด่นรองกันน่ะมามาเบิ่งตัวที่จับคู่ไว้ว่ามีอย่างแน่อ่ามีหลักศูนย์มีหลักห้ามีหลักสองอหย่างแบบนี้ค่ะที่พอบอกเคล็ดลับมานะคะเนาะกะสามตัวนะคะสามตัวก็มีศูนย์สามสองค่ะห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้านะคะศูนย์ห้าห้าห้าสี่สองเจ็ดแปดศูนย์นะคะสองตัวนะคะสองตัวสองตัวก็มีศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้าห้า เก้าหก หกศูนย์ หนึ่งสี่ สองสี่นะคะ สามสอง สองสอง อ่า สามศูนย์ เจ็ดสาม แปดสาม แปดศูนย์นะคะ หนึ่งศูนย์ สองเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดสองนะคะ ส่วนสำหรับตัวเน้นแอดก็ได้ขีดเส้นใต้ไว้แล้วนะคะ ขีดเส้นใต้ไว้ แล้วมาพี่เลยค่ะ มาพี่เลย ลูด ลูดบนศูนย์กับสองนะคะ เฉพาะกิจหากับสอง พิเศษสองกับหกนะคะ ปกติแปดกับศูนย์ วี ไอ พี หากับเจ็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยนะคะ ที่พ่อ อ่าส่งมาให้อ่าคนกำแพง อ่าเมื่อเช้านี้นะคะ ส่งมาเลย มาแต่เช้าเลยพ่อ กะแอดก็ได้นำมาลงให้แล้วนะคะ สำหรับ อ๋อ มีเลขธูปนะคะ เลขธูปนี่ปังนะคะ ปัง จุดสามครั้งเข่าทั้งสามครั้งเลยค่ะ เลขธูปพ่อเนี่ยภูมิเจ้าที่ที่บ้านพ่อนะคะ อ่า เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่คงสิจำได้นะคะ ที่จุดอ่า รัฐบาลไทยมือวันที่สามสิบนะคะห้าสี่สี่ก็จุดได้สี่ศูนย์สี่นะคะ จุดได้สี่ศูนย์สี่ อ่าถัดมา กะ ได้อ่าห้าศูนย์เจ็ดกะ เป็นแนวทางอ่าของ อ่าเพื่อนบ้านนะคะสักสองงวดติดเลยค่ะ คู่ท้ายนะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเลขทะเบียนรถพ่อกะ โอ้โห สามตัวเต็มๆเลยค่ะ เลขท้ายทะเบียนรถพ่อนะคะ แล้วก็อันอันใหม่นี่ยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้ออกนะคะ ตัวเลขที่จุดใหม่เนี่ยแปดหนึ่งศูนย์นะคะ แปดหนึ่งศูนย์ ที่พอจุดใหม่เนี่ย แอดกะลืมเอามาลงเดี๋ยวสิลงในแนวทางรัฐบาลนะคะ เดี๋ยวสิลงในแนวทางรัฐบาลที่ว่าเมื่อวันที่ สิบห้าสิเน้นโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทย เมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่สิถึงนี้กะเฮาก็สิได้รู้ผลกันแล้วนะคะว่า ตัวเน้นตัวหนักของพ่อสิเป็นอย่างไรแต่พ่อก็บอกว่าพ่อมีความมั่นใจมากนะคะ เฮาก็ต้องเชื่อถือครูบาอาจารย์นะคะในเมื่อพ่อเพิ่น อ่าเป็นครูบาอาจารย์เฮาเฮาก็ต้องมั่นใจในตัวครูบาอาจารย์ ท้ายนี้ก็ขอเอาอีกแล้วขออีกแล้วพี่ๆ <laughs> ขอด้วยค่ะเด้อขอกดไลค์กดแชร์จากพี่ๆพ่อๆแม่ๆเป็นกำลังใจช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ